หลายๆ คนน่าจะรู้จัก Grammarly ในฐานะตัวช่วยตรวจ grammar ตรวจคำผิดใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังมันมีอะไรซ่อนอยู่วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า AI ที่ขับเคลื่อน Grammarly เนี่ยมันทำอะไรได้ล้ำกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ใช่ครับคำถามที่หลายคนอยากรู้เลยก็คือ สรุปแล้ว Grammarly มันเป็นแค่โปรแกรมตรวจคำผิดธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า เพราะภาพจำของคนส่วนใหญ่ก็คืออืมมันก็เป็นเครื่องมือแก้ grammar นี่นะ แต่ความจริงแล้วเนี่ย โอ้โห เบื้องหลังมันซับซ้อนแล้วก็ทรงพลังกว่านั้นเยอะเลยครับ คือหัวใจหลักของมันเลยนะ ก็คือเทคโนโลยี AI ที่เรียกว่า Natural Language Processing หรือ เอ็น แอล พี และก็มี Large Language Models หรือ แอล แอล เอ็ม ด้วยครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันไม่ใช่ AI ที่แค่ท่องจำกฎไวยากรณ์เหมือนเปิด Dictionary นะ แต่มันสามารถเข้าใจ บริบท ความหมายแฝง หรือแม้แต่อารมณ์ในประโยคได้ เหมือนคนจริง ๆ เลย นี่แหละครับคือสมองกลที่ทำให้มันเป็นผู้ช่วยด้านการสื่อสารตัวจริง โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ความสามารถแรกกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนคุ้นเคยกันดีที่สุด นั่นก็คือบทบาทของการเป็นผู้ช่วยขัดเกลาข้อความครับ เพื่อทำให้ทุกคำที่เราเขียนออกมาเนี่ยมันเป๊ะปังที่สุด และไอ้การขัดเกลาที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่มิติเดียวนะครับ เริ่มจากเบสิกสุด ๆ เลยก็คือ การตรวจ grammar และการสะกดคำแบบเป๊ะ ๆ ที่มันจับข้อผิดพลาดซับซ้อนได้แบบเรียลไทม์เลยนะ ต่อมาคือเรื่องความชัดเจนครับ เคยเขียนประโยคยาวๆ วกไปวนมาไหม ฟีเจอร์นี้แหละครับ ที่จะเข้ามาช่วยทำให้มันกระชับขึ้น เข้าใจง่ายขึ้น แต่ที่ผมว่าเจ๋งมากๆเลยนะ คือ Tone Detection ครับ มันวิเคราะห์ได้ด้วยว่าน้ำเสียงงานเขียนของเราเนี่ย มันดูเป็นทางการไปไหม เป็นกันเองพอหรือยัง หรือเอ๊ะ แอบดูก้าวร้าวไปหรือเปล่า แล้วก็อย่างสุดท้ายคือช่วยเพิ่มคลังศัพท์ให้เราครับ แนะนำคำใหม่ๆ มาให้ใช้ จะได้ไม่เขียนอะไรซ้ำๆซากๆไงครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันชัดๆ เลยดีกว่าครับ ประโยคทางซ้ายเนี่ยดูสิครับ ยืดยาวเป็นทางการเกินไป AI ก็เข้ามาปรับให้ใหม่เป็นประโยคทางขวา สั้นกระชับตรงประเด็นกว่าเยอะเลย แต่ใจความสำคัญยังอยู่ครบเป๊ะ นี่แหละครับ พลังของฟีเจอร์ที่เรียกว่า clarity ที่ทำให้การสื่อสารของเรามันมีประสิทธิภาพขึ้นเป็นกองเลย เอาล่ะ หลังจากที่เราเห็นความสามารถในการแก้ไขไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะขยับไปดูอีกระดับหนึ่งเลย คือการเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้ช่วยแก้ไข ไปสู่การเป็นผู้ช่วยสร้างเนื้อหาขึ้นมาใหม่จากศูนย์เลยครับ เคยเป็นไหมครับ จ้องหน้ากระดาษเปล่าๆ แล้วคิดไม่ออกว่าจะเริ่มเขียนยังไงดี แต่ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเรามี AI ที่สามารถช่วยเราได้ จากแค่คำสั่งง่ายๆ แค่ไม่กี่คำเท่านั้น แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ บูม กลายเป็นร่างอีเมลฉบับสมบูรณ์ที่พร้อมเอาไปใช้ต่อได้ทันทีเลยครับ นี่แหละครับ คือความสามารถของสิ่งที่เรียกว่า generative A I ที่เข้ามาเปลี่ยนเกมการเขียนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว แล้วไอ้ความสามารถในการสร้างเนื้อหาเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง โห เยอะเลยครับ อย่างแรกเลยคือ drafting หรือการร่างอีเมล ร่างเอกสารจากหัวข้อที่เราให้ไป ต่อมาก็คือ rewriting ครับ คือช่วยเราเขียนประโยคใหม่ หรือย่อหน้าใหม่ ให้สไตล์มันดีขึ้น หรือถ้าเจอเอกสารยาวๆ ขี้เกียจอ่าน ก็มีฟีเจอร์ summarizing ช่วยสรุปใจความสำคัญให้ เท่านั้นยังไม่พอยังช่วยร่างคำตอบกลับข้อความต่างๆ ให้แบบเร็วๆ โดยดูจากบริบทก่อนหน้าด้วยนะครับ คือพูดง่ายๆเลยนะ มันเป็นเครื่องทุ่นแรงชั้นดี ที่ช่วยลดเวลาทำงานเอกสารน่าเบื่อๆของเราไปได้เยอะมากเลย แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากจะช่วยเขียนช่วยแก้แล้วเนี่ย Grammarly ยังมีเครื่องมือเสริมสุดฉลาดอื่นๆ อีก ที่จะมาช่วย support ให้งานเขียนของเรามีทั้งคุณภาพ และความน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีก ในเซตเครื่องมือสนับสนุนนี่มีอยู่ สาม ตัวเด็ด ๆ เลยครับ อย่างแรกเลยคือ plagiarism detection ตัวนี้สำคัญมาก มันจะเช็คให้เลยว่างานเขียนของเราเนี่ยไปซ้ำกับของคนอื่นบนเว็บหรือเปล่า เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นงาน original จริง ๆ ตัวที่ สอง คือ Style Guide ครับ อันนี้เหมาะกับองค์กรมาก คือช่วยคุมโทนการเขียนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันหมด ไม่ว่าใครจะเขียนก็ตาม และตัวสุดท้าย อันนี้คือทันสมัยสุด ๆ เลยครับ A I Detector มันช่วยบอกได้เลยว่าข้อความที่เรากำลังอ่านอยู่เนี่ย มีแนวโน้มว่าถูกเขียนโดย A I มากน้อยแค่ไหน โอ้โห ซึ่งในยุคนี้บอกเลยว่าสำคัญมาก ๆ ครับ และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ มันก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ ว่า A I ที่อยู่เบื้องหลัง Grammarly เนี่ย มันไม่ใช่แค่เครื่องมืออีกต่อไปแล้วล่ะครับ แต่มันได้วิวัฒนาการตัวเองจนกลายมาเป็นคู่หูนักเขียนของเราไปแล้วจริง ๆ ใช่แล้วครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย คือ A I ของ Grammarly มันได้เปลี่ยนบทบาทตัวเองไปโดยสิ้นเชิง จากแค่โปรแกรมตรวจคำผิดธรรมดาธรรมดา กลายมาเป็นคู่หูนักเขียนที่ฉลาดสุดๆ ที่พร้อมจะอยู่ข้างๆ เราในทุกขั้นตอนของการเขียนเลยนะ ตั้งแต่ช่วยคิดไอเดียแรก ๆ ไปจนถึงการขัดเกลาประโยคสุดท้ายให้สวยงาม คือครบวงจรจริง ๆ ครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนให้ทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ A I สามารถเป็นได้ทั้งผู้ช่วยและผู้สร้างสรรค์ผลงานไปพร้อม ๆ กันแบบนี้ แล้วบทบาทของนักเขียนที่เป็นมนุษย์อย่างเราๆล่ะครับ จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในอนาคต